สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตัวนี้นะครับคือ Automatic Voltage Regulator นะครับ รุ่น สองหมื่น เค นะครับ สองหมื่น วัตต์นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องปรับแรงดันกระแสไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับ สองหมื่น วัตต์ ตัวนี้เนี่ย จะช่วยให้เพื่อนๆนะครับ ที่มีปัญหาด้านกระแสไฟไม่ว่าจะเป็นไฟตกไฟเกินนะครับ มันจะช่วยดันให้ไฟนี่นะครับ นิ่ง นิ่งเป็นระดับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ตลอดเวลาเลยนะทั้งบ้านเลยนะตัวนี้เนี่ย สองหมื่น วัตต์นี่คือตัวใหญ่มากๆนะครับ ตัว voltage regulator นี่นะครับเหมาะมากกับเพื่อนๆที่มีปัญหาไฟตกนะครับหลายหลายๆคนที่มีปัญหาไฟตกนะครับ ไฟตกนี่มันจะทำให้พวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับต่างๆเสียนะไม่ว่าจะเป็นแอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นตู้แช่หรือว่าจะเป็นมอเตอร์เนี่ยเวลาไฟมันตกจากปกติเนี่ยที่แอร์หรือว่าพวกมอเตอร์เนี่ยที่มันต้องทำงานในระดับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เวลาไฟมันตกลงมาเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยนะครับเครื่องมันจะร้อนครับมอเตอร์มันจะร้อนแล้วมันก็จะพังนะทำให้เราต้องเสียสูญเสียเงินหลายหมื่นเลยเวลาเปลี่ยนแอร์ทีหนึ่งเปลี่ยนมอเตอร์ทีหนึ่งเยอะมากนะครับแล้วก็ไม่มีใครมาชดใช้ให้เรานะครับ ตัวนี้เนี่ยจะแก้ปัญหาพวกนี้ได้เลยนะหรือว่าบ้านใครนะที่อยู่ใกล้ๆหม้อแปลงไฟฟ้านะครับไฟมันมาแบบคล้ายๆบ้านผมเนี่ย ไฟมันมาสูงกว่า สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านผมเนี่ยไฟมา สองร้อยสามสิบสาม โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยนะครับ เพราะถ้าเกิดไฟมันมาแรงเกินเนี่ย พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ มันจะไม่ทนนะ มันจะมันจะมันจะไม่ใช่ไม่ทำงาน มันจะไม่ทน ไม่ว่าจะเป็นพวกหลอด แอล อี ดี อะไรต่างๆ เนี่ย มันจะไม่ทนนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้ยืดอายุการใช้งานของเครื่องใช้ไฟฟ้า เพราะตัวนี้เขาจะทำให้แรงดันไฟฟ้าเนี่ยนิ่งเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ตลอดเวลานะครับ เวลาเพื่อนๆเลือกเครื่อง Automatic Voltage Regulator เนี่ย เพื่อนๆต้องดูนะว่าที่บ้านเราเนี่ยใช้ไฟประมาณกี่วัตต์นะครับ ใช้ไฟประมาณกี่วัตต์ แล้วเราก็เลือกเผื่อไปหน่อยนึงอย่างสมมตินะครับ ว่าถ้าเกิดบ้านเรานะครับ ใช้ไฟอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน วัตต์ เวลาช่วงพีคๆนี่นะครับ เพื่อนๆก็จะซื้อเป็นรุ่น สองหมื่น วัตต์ไปเลยนะ เพื่อที่จะเผื่อเข้าไปนะ เพื่อให้เครื่องมันทนทาน ถามว่าถ้าเกิดใช้ หมื่นห้าพัน ใช้ หมื่นห้าพัน ได้ไหม ได้นะ แต่ว่าเครื่องมันอาจจะไม่ทน มันอาจจะร้อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีทั้งหมดหลายรุ่นเลยนะครับ มันจะมีเขาจะมีตั้งแต่ สามพัน วัตต์ ห้าพัน วัตต์ แปดพัน วัตต์ หมื่น วัตต์ หมื่นห้าพัน วัตต์ ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่ๆ สองหมื่น วัตต์นะครับ แล้วก็จะมี สามหมื่น ห้าหมื่น วัตต์ แล้วแต่เลือกเลยนะเพื่อนๆ ตัวนี้เนี่ยมีล้อด้วย เพราะน้ำหนักหนักมาก ตัวนี้นะครับ หนักมาก ตัวนี้หนัก หกสิบสอง กิโลนะครับ สูงเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบสอง นะครับ แล้วก็กว้างยาวนี่ก็ราวๆ สามสิบแปดคูณสี่สิบ นะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนะว่า ตัวนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกที่เราสะดุดกันเลยนะครับ ก็คือหน้าจอนะครับ หน้าจอ แอล ซี ดี Screen ที่ชัดเจนนะครับ เขาจะบอกหมดเลยนะว่าอะไรบ้างนะครับ เวลาเราเสียบ เวลาเราต่อไฟเปิดเครื่องปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ขึ้นมานะครับ ข้างบนเขาจะเขียนว่า input voltage นะครับ ก็คือแรงดันที่ได้มาจากการไฟฟ้านะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้แรงดันที่ได้จากการไฟฟ้ามาก็คือ สองร้อยสามสิบสาม โวลต์ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มีปัญหาไฟตกอยู่นะครับ แรงดันก็อาจจะเหลือแค่ หนึ่งร้อยหกสิบ โวลต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาทำงานได้ตั้งแต่ ร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ คือถ้าเกิดต่ำกว่า ร้อยสามสิบ โวลต์เนี่ยดึงไม่ขึ้นแล้วดึงไม่ไหวแล้วไม่ต้องซื้อครับ แต่ว่าประเทศไทยไม่มีหรอกครับที่ที่ไหนที่จะตกเหลือเหลือเลย ร้อยสามสิบ โวลต์เนี่ยเต็มที่ประมาณ ร้อยหก ร้อยเจ็ด เนี่ยส่วนใหญ่จะเห็นนะประมาณ ร้อยเจ็ด ร้อยแปด เนี่ย ตัวนี้ทำงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยสามสิบ ไปยัน สองร้อยหกสิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดไฟมันเกินไป สองร้อยหกสิบ โวลต์เขาก็ยังสามารถตัดให้เหลือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ถ้าเกิดมันน้อยกว่านี้หรือเกินกว่านี้ตัวนี้จะตัดนะครับ มันจะตัดไฟทันที ช่วยทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเราไม่พังนะครับ เขาจะตัดไฟทันที ช่องต่อไปนะครับ คือช่อง output voltage ก็คือช่องที่ช่องนี้เขาจะบอกว่าตอนนี้กระแสไฟที่ออกจากตัวเครื่องเขานะครับ กี่โวลต์เห็นไหมครับ ตัวนี้มันจะนิ่งมาก ข้างบนที่มาจากการไฟฟ้าอาจจะไม่นิ่ง อาจจะ สองร้อยสามสิบสาม บ้าง สองร้อยสามสิบสอง บ้าง แต่ว่าไฟที่ออกจากเครื่องเขานะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์จะนิ่งตลอดเวลา ส่วนตัวคำว่า current เนี่ยคือกระแสไฟที่กำลังใช้อยู่ คือโหลดที่ใช้อยู่นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะบอกว่ากี่แอมป์นะครับ เขาจะไม่ได้บอกค่าเป็นวัตต์นะครับ แอมป์กับวัตต์เนี่ยแปลงกันได้ อย่างสมมุติถ้าเกิดเขาเขียนว่า หนึ่ง แอมป์นะครับ เราคูณ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้าไปก็คือเรากำลังใช้ไฟอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ วัตต์ ถ้ามันขึ้นว่า สิบ แอมป์ก็แปลว่าเรากำลังใช้ไฟฟ้าอยู่ประมาณ สองร้อย เอ้ย สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ อ่า นี่ผมบอกวิธีการ convert ให้นะครับ เดี๋ยวเราเปิดเครื่องกันดูนะครับ นี่เปิดเครื่องข้างในดูนะว่าว่าเวลาเราซื้อไปได้เราต่อยังไงบ้างนะครับ ต่อไม่ยากเลย เข้าสองออกสอง งัดอันนี้ขึ้นนะครับ แล้วหันมาทางขวามือนิดนึง เปิดเครื่องนี่นะครับ ข้างใน ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากนะครับ มี magnetic มี coil มี overload ทุกอย่างนะครับ เวลาเพื่อนๆใช้นะครับ ถ้าเกิดจะใช้ไฟทั้งบ้านนะครับ ไฟเข้านะครับ เข้าที่คำว่า input นะครับ มันจะมี L กับ N นะครับ L ก็คือเส้นไฟ N คือเส้น เส้นดินนะครับ แล้วก็ output นะครับ L กับ N แค่นี้เอง เพื่อนๆต่อได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมี ground นะครับ ให้ต่อป้ายแดงๆนั้นเขาจะเป็นสาย ground นะครับ ที่สายที่ไว้ตอกลงดินนะครับ กันไฟรั่วนะครับ อ่า อย่าลืมต่อสายสาย ground ด้วยนะครับ Input กับ Output เนี่ยเขามีหางปลาให้ด้วยนะ เพราะว่าบ้านส่วนใหญ่ที่จะใช้เครื่องระดับ สองหมื่น วัตต์เนี่ยสายเมนจะใหญ่ครับ สายเมนจะใหญ่เขาก็จะเขาก็จะทำหางปลามาให้นะครับ เราก็เอาหางปลามาย้ำใช้คีมย้ำนะครับ ย้ำเสร็จแล้วเราก็เข้า Input กับ Output อันนี้สำคัญนะ Input กับ Output Output ห้ามผิดนะ เวลาเข้าต้องเข้า Input นะ เวลาเอาเวลาไฟออกคือ Output นะครับ ไฟจากโรงไฟฟ้ามาเข้า Input หลังจากนั้นออกไปจ่ายไฟในบ้านเราให้ใช้ Output นะครับ อ่ะพอใช้เสร็จนะครับ พอเราต่อเสร็จนะครับ เรามาเปิดเครื่องอย่างนี้ครับ เปิดคำว่า on ปุ๊บนะครับ มันจะมีบายพาสด้วย บายพาสเนี่ย เอาไว้จ่ายไฟตรงโดยที่ไม่ผ่านเครื่อง ก็คือถ้าเกิดเรากดบายพาสเนี่ยนะครับ ไฟมันก็จะออก สองร้อยสามสิบสาม โวลต์เลย มันก็จะไม่ออก สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ให้เราเปิดที่สวิตช์ on นี้นะครับ สวิตช์ on นี้ พอเปิดปุ๊บไฟก็จะออก สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ นี่ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กๆน้อยๆ หรือว่าอยู่ใกล้ๆนะครับ อยากจะใช้นะครับ ตรงนี้ก็มี output เขาทำมาให้นะครับ เป็น output socket สองอันนะครับ เพื่อนๆสามารถต่อปลั๊กพ่วงไปใช้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ สามารถเสียบปลั๊ก เสียบตรงนี้ไปใช้ไฟจะออก สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เป็นไฟสายสายไฟเอาไว้ เอาไว้ให้สายเมนเข้ากับสายเมนออกนะ เพื่อนๆสามารถเจาะรูเข้าไปได้เลยนะครับ ข้างๆนะครับจะมีช่องระบายความร้อนตัวนี้เนี่ยเวลาเวลาใช้นะครับเพื่อนๆจะร้อนนะครับจะร้อนเขาจะมีช่องระบายความร้อนนะครับแล้วก็จะมีพัดลมด้วยสองด้านนะครับด้านนี้แล้วก็ด้านนี้เห็นไหมครับเขาจะระบายความร้อนทำมาอย่างดีเลยเครื่องตัวนี้ประกอบในประเทศไทยนะครับอ่า เขาจะระบายความร้อนนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับตัวนี้ไม่กันน้ำแล้วก็มีความร้อนเพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะครับอย่าไปไว้ที่ที่ โดนฝนนะครับอ่าแล้วก็ มันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่ที่ผมต้องบอกนะคือเครื่องนี้เนี่ยเวลาใช้งานนะครับมันจะมีตัว roller ครับมันจะมีนะตึ๊ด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 มันจะมีตัว roller หมุนมันอาจจะมีเสียงบ้างนะครับตึ๊ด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 ถ้าเพื่อนๆที่ไม่ชอบเสียงแนะนำว่าให้เอาไปไว้นอกบ้านแล้วก็หาที่ อ่ากันน้ำให้เขานะครับแล้วก็ให้มันมีอากาศโปร่งๆให้เขานะครับอ่า ตัวนี้เครื่องนะครับเครื่องของยี่ห้อ Sunmoon ตัวนี้รับประกันหนึ่งปีนะครับเพื่อนๆครับข้างบนเขาจะมีตัวนี้ตัวนี้สำคัญนะครับตัวนี้เป็น คิว อาร์ code ประจำเครื่องเขานะเวลา เวลาเรามีปัญหาอะไรนะครับเราสามารถ ถ่าย คิว อาร์ code ตัวนี้ไปถามเขาได้นะ คิว อาร์ code อยู่ข้างบนนี้นะครับตัวนี้อ่าส่วนตัวนี้เขาจะเป็นเพจที่เขาจะบอกว่า กระแสนะครับถ้าเกิดตกกี่โวลต์จะใช้ได้กี่แอมป์เพื่อนๆก็สามารถมาอ่านค่าตรงนี้ได้สมมุติถ้าเกิดเครื่องรุ่น สองหมื่น วัตต์นี้นะครับ สองหมื่น วัตต์เราก็มาดูช่อง สองหมื่น วัตต์นี้นะครับถ้าเกิดไฟตกเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โวลต์เครื่อง สองหมื่น วัตต์จะสามารถผลิตกระแสไฟได้ห้าสิบเอ็ด แอมป์นะครับอะไรเงี้ยครับหรือว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน โวลต์อ่ะเพื่อนๆก็สามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับเขามี call center นะสามารถโทรไปสอบถามได้ตลอดเวลานะเอาไม่ได้ตลอดเวลาสอบถามได้แปดโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับเครื่องรับประกันหนึ่งปีตัวนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับสั่งกันเข้ามานะวันนี้ผมรีวิวคือตัว สองหมื่น วัตต์นะครับแต่ว่าจริงๆมันมีมากกว่านี้มันมีที่บอกนะ สามพัน วัตต์ ห้าพัน วัตต์ แปดพัน วัตต์ หมื่น วัตต์ หมื่นห้า สองหมื่น สามหมื่น ห้าหมื่น ผมเคยผมเคยขายมากที่สุด ห้าหมื่น ตัวนี้เนี่ย ทางร้านขายค่อนข้างจะบ่อยนะเพราะว่า ไฟในประเทศไทยแล้วเนี่ยจะมีปัญหาแบบถ้าไฟเกินบ้างไฟตกบ้างนะครับแต่ว่าตัวนี้เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าไม่เคยต้องเคลมเลยขายมาประมาณสามปีกว่าแล้วไม่เคยต้องเคลมเครื่องดีมากนะครับเครื่องนี้ทนมากใช้ไปเลยครับมีรับประกันหนึ่งปีนะครับแล้วที่ที่ร้านเราเนี่ยเป็นช่างเองอยู่แล้วครับสามารถโทรมาสอบถามได้ไม่ต้องโทรถาม call center ก็ได้โทรมาถามผมเลยนะครับผมจะอธิบายให้ฟังเลยนะครับอยากจะโทรมานะครับโทรมาที่เบอร์นี้นะครับเบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า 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 แปด ศูนย์ ห้าเบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถทักมาสั่งสินค้าได้เรามีสินค้านะครับจัดส่งสินค้าภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับมีเก็บเงินปลายทางแต่เครื่องนี้ใหญ่ เครื่องนี้ใหญ่อาจจะไม่ได้มีเก็บเงินปลายทางเพราะเราจะต้องส่งเป็นขนส่งนิ่มไปให้นะครับอ่า แต่ว่าเรามีสินค้าตลอดเวลานะครับสามารถสั่งเข้ามาได้เลยแล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมนะเข้าไปกดไลค์กดแชร์ใน Facebook ของเราด้วยนะครับเครื่องนี้คือเครื่อง Automatic Voltage Regulator นะครับวันนี้เราก็รีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ